เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับการติดตั้งเครื่องสีข้าวรุ่น WL200 พร้อมกับ ชุด ตะแกรงกลมคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเดินเครื่องครับ เดินเครื่อง เทสระบบการทำงานของเครื่องนะครับ ยังไม่ได้ทดลองยางเลยพี่น้องครับนี่ครับ เอากันแบบสดๆแบบเพียวๆ โอ้นี่ ทองคำราคาแพงเนาะครับเนาะ <laughs> อันนั้นเนี่ยเบื้องจากสายตาพี่น้องว่าจักบาทนักอยู่นี่ สิบ่2 ขีดอยู่บ่
เพิ่นเอามาอันเจิมลงสีนี่
เอาทดลองเดินก่อน ไฟเข้ามือเสานี่230มันเป็นบางช่วงมันเนาะเขาอาจจะใส่งานหลายเนาะ ตัวนี้เหลือ219มันก็แล้วแต่จังหวะมีคนใส่หลายไฟซ้ายนี่อาจจะมีคนใส่หลาย เทส คัดเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกก่อนนะครับ เครื่องก็เดินนิ่งๆเงียบๆครับ เวลาเราจะคัดเมล็ดพันธุ์เขาก็เดินตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวให้เดินลงกันทั้งสองตัวก่อน เวลาเขาจะ ค้ำเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกนะครับคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกเขาก็จะเดินเฉพาะมอเตอร์ตัวหน่อยนะครับมอเตอร์ตัวหน่อยแล้วเขาก็จะไปโต้งเอาข้าวปลูกอยู่นี่นะครับเครื่องใหญ่นี่บ่ต้องเดิน เดินเฉพาะเครื่องน้อยนะครับเทเขาลงกระบะหลุมนี่นะครับ เรามาโต้งเอาข้าวปลูกอยู่นี่ เวลาเขาจะสีเขาเขายังปล่อยเขาจาก ที่ผ่านตะแกรงกลมเราเนี่ยทำความสะอาดจากตะแกรงกลมชุดทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยเนี่ย ผ่านชุดนี้มาแล้วก็ปล่อยเขาเข้าไปหาหัวสีครับเขาจะได้เขาที่สะอาดเพิ่มขึ้นนะครับ
เดียว มันไม่ โอ้โหบ้านเรา ที่เราเอา
จกมือตัวเจ็บๆหัวจก
บ่มีแนว
เอามือควดออกมาดู เผื่อมันมีอะไรเกาะ <laughs> เผื่อมีหัวน็อตหัวหยังข่างอยู่หันนะครับเพราะเดินเครื่องเขาเปิดตีนเสาไว้ก่อนครับที่แรกครับเปิดตีนเสาก็พอไปก่อน เดินเครื่องที่แรกเผื่อมันมี หัวน็อตมีสเก็ตเชื่อมคีเชื่อมจากการทำงานเขาตอนเขาติดตั้งตอนเขาประกอบนะครับ เมื่อเขาเดินเครื่องแล้วเรียบร้อยเช็คแล้วแต่ละจุดแล้วเรียบร้อยว่าบ่มีหยังเขายัง เดินเครื่อง แล้วก็ปล่อยเข่าครับบัด
อยากจะท่องก็เลยมันดูตรงเลย
อย่างเดี๋ยวท้องค่ำรุดลงไปนะ ตัวย่อคือหลายเถอะ
ตัวยอด
บอแดง
เขาตีมือ
ตัวย่อหลายแห่งนี่
ตีมือ
บอแดงชอน้อย
บ่ได้เกี่ยวเอง
เอาอย่างนี้
นอใหม่
เขาคน แสดงว่าบ่ได้วิ่
นี่นะเราสิเอาเขาปลูกโอ้เม็ดเงี้ย
เขาปลูกบ่ดิ เราจะเอาเขาปลูกแล้วนี่
เกี่ยวมือปาก
อันนี้ เขานะครับ
คาติคัดเขาปลูกเลย
ฟังสร้างเด้อบัด
ตัวล่างเสียบไปสองตัวเข้ากับเปิดฟังนี่ เปิดตัวนี้ แล้วก็ปิดฟังลงเสาเลยลงสีเพราะตัวนี้มันสีเป็นลงสี ซับกัน
อาจจะเอาเขาปลูกเปิดตัวนี้
งั้นเปิดตัวนี้ปิดตัวนี้ไว้
อันสีตัวนี้
อันที่สีปิดตัวนี้เปิดตัวนั้นครับ
เปิดตัวนั้น
มันจังสิไหลมาพี่
ไปผม
แม่นครับ
เปิดทั้งสองไปทั้งสอง
เดินซ้อมถึงสีเรื่องนี้เลย
เอาฝาเข้า
เวียนไปสี่บอกไกลกว่านั้น
เดี๋ยวให้เบิ่ง
ไอ้เบิ่งสภาพเขา
สภาพเขาก่อนคัดกับหลังคัดนะครับ อันนี้คือเบิ่งกันแบบยาวๆนะครับเบิ่งเห็นบ่กระสอบมันนึกตัวย่อมันย่ออย่างเนี้ยนี่บ่อแดงนี่ยังก่อน บ้านแดงนี่สิแม่นเนาะ บ้านแดง ซ้อน้อยนี่คือซื้อซ้อยบ่ ฮะ โอ้ผู้ช่วยโอ้ของผู้ช่วยน้อย <laughs> ว่ามันซื้อซ้อย
เขาว่ามันอยู่ต้องเขาอาจจะเสื้อลายเดียวอาจจะเปิดแห้งในหน่อย ก็ที่ห้าบอกไปเขาข้าวนะครับ
กระบะนี่สามารถ รับเขาได้อยู่ประมาณ2ถุงปุ๋ยนะครับ รับเขาได้อยู่2ถุงปุ๋ย
อ๋อเขาเปิดแบบนี้พอกันเลยเนาะ
กระบะเขาก็จะเป็นกระบะที่มีองศาที่ สั้นครับที่ความลาดเอียงนี้
ไม่ครับ
ได้นะครับเขาก็บ่จำเป็นต้องไปยืนเฝ้ายืนเคลียร์นะครับ ทุกการออกแบบเขาก็ออกแบบมาให้พี่น้อง ได้ใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกสบาย
ลมเปิดไปลมมันคอยติดลมมันสิแห้ง
อันนี้คือเขารีบ เขากะ ค่อนข้างที่จะมี เฟื่องหักหลายครับ ตัวนี้คือเขาที่ เขาเทลงกระบะก่อนทำความสะอาดนะครับเขาหลังจากทำความสะอาดพันชุดทำความสะอาดแล้วพันตะแกรงกบเราเขาจะได้เขาแบบนี้นะครับเขาจะได้เขาที่ สะอาดนำไปเป็น เมล็ดพันธุ์ได้นะครับนำไปเป็นข้าวปลูกได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับเคลื่อนด้วยมอเตอร์2แรงม้า จุดที่ออกมาจุดนี้ก็จะเป็นพวก นี่ครับ เนี่ยจะเป็นเขารีบครับพี่น้องครับ เอาไปว่านกับพวกเกิดนะครับเขารีบถึงเกิดได้เกิดขึ้นมาได้กับพวกแข็งแรงครับ ไฟน่าจะมาแห้งแล้วมัน
ตัวนี้บ่เขาด้วยให้บ่เขา นี่ ว่างสั้นเขาอยู่เลย
เอาคือเขาอยู่เด้
สั้นเขาอยู่แต่เปิดไม่ไป
เขาเลยว่าเปิดบ่ออก
แต่ตัวต้องพวกไปบ่ได้ต้องพวกกัน
บอก พวกทั้งในเอาไปได้เพราะว่ามันชาร์จแบตเขาอยู่
บ่
แมนผมชาร์จแบตเขาอยู่
เอาลอง เนี่ยคือมาไม่ได้ กาวไม่ได้หลอกมัน ไม่เลย ประมาณนั้นว่า พอได้ ยังมันลบตั้งเอายกขึ้นเลยฮะ แต่เวลาสายพันธุ์ย้อนสายพันธุ์มันย้อนมันผมไม่แห้งเขาแบบขยับตรงนี้เลย
หลังจากเป่าเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกแล้วนะครับบัดนี้เดี๋ยว
ยันรอดครับ
เดินเครื่องแบบ ครบสูตรเบิ้งทดลองสีเขาไปน้ำครับทดลองสีเขา พ่อเราแม่นบ่เป่าเมล็ดพันธุ์
พอแล้ว
คัดเมล็ดพันธุ์ เขาคนละแนวแล้วตัวนี้แนวหนึ่งตัวนั้นแนวหนึ่ง เอาไปให้ไก่กินไก่กับมักได้นี่ไก่ตีนี่ ไก่ตีมันมักกินข้าวเปลือกสะอาดสะอาดที่กันในเป้าให้ไก่ก็ดีเด้อ
เจ้าเดี๋ยวไปเทลง ไปเทใส่กับเจ้าเนี่ย แล้วใส่กับของเดียวกับเหนียว
มันยามเฮา จะสีเขานะครับ เอากะ มันจะมีลิ้นเสียบอยู่ตรงนั้นนะครับเสียบลิ้นไว้บ่ให้มันไหลมานี่บ่ให้มันไหลมานี่นะครับ เสียบลิ้นล่างไว้บ่ให้มันไหลมานี่เสียบไว้ปั๊บนะครับจุดนี้ ปิดล่างตัวนี้ไว้บ่ให้มันไหลมานี่มาเปิดตัวนี้เขาจะไหลเข้าไปหาหัวสีไหลเข้าไปการทำงานในระบบของเครื่องสีเขานะครับ พวก สิ่งเจือปนครับพี่น้องครับพวกฟางหักพวกเม็ดหญ้าพวกข้าวลีบครับใบไม้พวก จะถูกส่งออกมาด้านหลังนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่มีน้ำหนักเบากว่า เม็ดข้าวเปลือกนะครับ พอเฮาปรับไว้ตั้งไว้จูนไว้รอบล่มไว้นะครับ ให้มันดูดสิ่งที่มีน้ำหนักเบากว่าเม็ดข้าวเปลือกนี่ถูกส่งออกมาในท่อนี่นะครับ ถูกส่งออกมาในท่อด้านหลังนะครับ ส่งแล้วก็ปล่อยออกมาจุดนี้นะครับเพื่อให้เฮาได้เม็ดข้าวปลูกที่สะอาดเม็ดตรงๆเม็ดล้วนๆมันไปเฮ็ดแนวนะครับ เริ่มปล่อยเขาจากหินหัวแรกมาแล้วครับหินหัวแรกนี่คือหัวด้านขวามือเขาเวลาเขาสังเกตหันหน้าใส่ลงสีนี่หินตามสเต็ปการสีเขาของวิไลการช่างนี่หัวนี้เขาจะใส่เป็นหัวปอกครับหัวด้านขวามือนี่ครับเป็นหัวปอก ปอกน้อยปอกหลายเขากะไม่เบิ่งอยู่นี่ก็ได้ครับเบิ่งข้างล่างนี่ก็ได้ครับ อัตราการปอกนี่ด้วยสายตากับประมาณ 80% ครับ เขาปอกขึ้นไปให้หลายกว่านี้ก็ได้นะครับโดยทั่วไปแล้วเขาจะแนะนำลูกค้าให้ปอกให้ได้หลายที่สุดนะครับ ให้ได้หลายที่สุดปอกมาจากหัวแรกมาให้ได้หลายที่สุดเราก็ส่งเขาไปหาหัวสองไอ้หัวสองเนี่ยเป็นหัวทัดขาวนะครับ แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลัง ปรับตั้งกำลังจูน นี่ห้ำกะกำลังมา หัวสองนี่ยังบ่มีเขาไปหาหัวหินนะครับ ห้ำหลายห้ำงามครับห้ำนี่ได้หลายบ่ต้องเป็นห่วงครับรุ่น WL200 นี่โดยเฉลี่ยแล้วก็ ประมาณ 5-6 กิโลต่อกระสอบนะครับ 5-6 กิโลต่อกระสอบปุ๋ย